อันนี้จะเป็นการ test การบันทึกหน้าจอด้วย เอ่อเขาเรียกอะไร แอป ชื่อว่า Air Server บันทึกหน้าจอ iPad ลงคอมพิวเตอร์ ลองมันดู เป็นไง เสียงมันจะดังกระหึ่มไหม นี่ตรงนี้เสียงในเกมนี้ดังจะได้อยู่ เสียงคนยิงคนอื่น ลองลด ตอนนี้ลด อันนี้คือกดที่ iPad นะ เมื่อกี้กดที่ iPad โอ้ เสียงกระหึ่ม นี่ผมลองมาลดที่คอมพิวเตอร์ดู ในหน้าจอก็ไม่น่าจะเห็นอะไร โอ้ เก็บของไม่ได้ของเต็ม กระเป๋าก่อน ชุบ กระเป๋าก่อน แล้วก็เก็บเกราะ เก็บเกราะได้ทำให้เราเก็บของได้เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ หน่วย โอเค เดี๋ยวเก็บแม็กเทป Reloading เก็บ scope เอาเลยดี นี่คูณสาม แล้วก็ Canted Sight โอเค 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 ไปลุย test นะครับ test ยิงการคุมปืน ที่เราฝึกฝนมาอย่างหนักหน่วงแล้วไปแรมปี นี่คือระยะหนึ่งร้อยเมตร ปืนไม่ได้แต่งอะไรเลย ใส่แค่แม็กอย่างเดียว คุมปืน เปิด gyro นะครับ นี่เปิด gyro เฉพาะตอนใช้ scope โอ้ เอียงซ้ายเอียงขวามากมาย โอเค ไปร้อยสิบเมตร การคุม เอ็ม โฟร์ ที่เราฝึกฝนมาแรมปี ไปเป็นใช้ Canted Sight scope เอียงหรือ Canted Sight เนี่ยมันสามารถ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ว่ามันอารมณ์มันเหมือน Red Dot นั่นแหละ มันเป็น Red Dot ที่เล็กหน่อย แล้วก็รู้สึกจะคุมง่ายกว่า Red Dot ธรรมดา Red Dot จริง กระสุนหมด กระสุนก่อน จึ๊ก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  โอเค คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็น ลองเทียบกับ Red Dot ดู ปึ๊บ Red Dot ปึ๊บ อันนี้ Canted Sight นะ ส่วนเอียง ใช่ไหม ไม่ต่างกันเลย กำลังขยายของจอเท่ากัน คราวนี้ลองเปลี่ยนเป็น โฮโล Holo point ปุ๊บ นี่ holo นะ เปลี่ยนเป็น canted holo ก็จะซูมมาจิ๊ดเดียว ถ้าไม่รู้สึกเลย ก็เท่ากัน ก็สามารถอนุมานได้เองว่า ใช้ค่า sensitive ที่เราตั้งของ gyro ของพวกเนี้ย gyro ทั้งหลายเนี่ย gyro หรือ aim down sight sensitive ทั้งหลายทั้งหลายเนี่ย ใช้อันเดียวกับ ใช้อันเดียวกับพวก holo และ red dot ได้โอเค ไม่รู้ตอนนี้เสียงพูดเป็นยังไงบ้างกับเสียงยิงปืนและเสียงในเกมนะ เพราะว่าลองตั้งนี่ใหม่ดู ตั้งค่าของ audio ของเกมใหม่ดูนะครับเออ และแอปนี้สามารถไลฟ์ได้ทันทีเลยนะ แต่ยังไม่เคยลองไลฟ์เลย นี่ลองอัดบันทึกอย่างเดียวพอ เพราะไม่ค่อยอยากจะไลฟ์ เพราะว่าเขิน เป็นคนกลัวกล้อง ขี่รถเล่นงั้นงั้น งั้นงั้นมาแล้วนอนนอนแล้วนอนนอนมาแล้ว ว้าว โอ้ ตอนนี้ก็เท่าที่รู้สึกได้คือ iPad ร้อนขึ้นมา ร้อนเร็วกว่าเล่นปกติอย่างมากใครยิงรถฉัน แก นี่แน่ ยิงกระทะมัน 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 ขอยิงกระทะหน่อย กระทะนี่กระสุนอะไรก็ไม่ทะลุนะ เป็นไอเทมเทพ พกปิดตูดไว้อุ่นใจครับ โอเค ลองเท่านี้ก่อนแล้วกัน ลองไปดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง เรื่องของเสียงดีเลย์ด้วย แล้วก็ระดับความดังของเสียงไมโครโฟนนะจ๊ะ เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ ออกกันแล้วนะ ไป เพิ่ง exit โอเค หยุดการเรคคอร์ดจ้า